คืออะไรอ่ะ
คือเครื่องฟอกอากาศค่ะ
โอ้ยอยากตอบ
อยากจับเหรอ อยากแกะเหรอ
อืม
แกะป่ะ
ไหม แกะแกะไหมคะ
แกะไม่ได้อ่ะ
แกะไม่ได้
แกะไหม
แกะไหมคะเอากันไกลมาไหมมาเดี๋ยวแม่แบบ
อ่ะ แม่ยกมา มันร้อนตรงนั้น
มาแม่ มาแม่ยกให้อ่ะเดี๋ยวก่อนช่วยกันแกะได้ไหมคะแม่ยกให้มา มาพี่เออ่า ตรงไหนไหมตรงไหน
ล่มๆ ลากไปล่มๆเลย
โอเคอ่า ดีนะ อ่ามาดูกันอะไรเอ่ย อะไรคะเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศไหม อ่าแกะไงอะลูก
กรรไกรอยู่ไหน
กรรไกรเอากรรไกรมา
อันนี้อ่ะ เอานี้ก็ได้ Little Man ต้องระวังนะ
เอามานิชาลงมือนะลูกอ่านิชาจับอ่ะจับมาไม่ช่วยอ่ะ ตัดได้
อย่าอย่า
เห็นไหม
ระวัง ดาว ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ Little Man
นิชาหลบก่อนค่ะ
อันนิชาหลบให้แม่แกะ แล้วเดี๋ยวนิชาเป็นคนแกะกล่องนะ
อ่าแม่ตัดก่อนเห็นไหมคมนะลูก
คมมาก มีดอันนี้คมมาก แกะดูกล่องนึงก่อน
กล่องไหนดีเอากล่องไหนคะเอากล่องไหนต่างกันยังไงกล่องใหญ่กับกล่องเล็ก
ไม่ต่างกัน อันนี้ พ่อซื้อมาสามเครื่อง
สามเครื่องเลยเหรอ
อืม
ใช้
โอ้เครื่องฟอกอากาศช่วงนี้เครื่องนี้เป็นฝุ่นใช่ไหม
ช่วงนี้เป็นฝุ่นอันตรายมาก
เอาไหนอันนี้อ่ะมาอันนี้ไม่ใช่ ดังเลย อ่าได้เอานี้ก่อนไหมเอาเล็กนี้ไหม อ่ะดูสิ
แกะเลย
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ มีภาษาไทยด้วย
เครื่องฟอกอากาศ
กรีดเลยไม่ต้องกลัวพัง
ว้าย ไม่ใช่แกะใช่ไหมไหมล่ะอ่ะ ดึงไหม
อืม
ว้าย
นิชาช่วยแม่
ใช้ดึงได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวพ่อเก็บกล่องใหญ่ก่อน
เออใช้ออกแรงมากโอ้โห
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
โอ้ยเหนื่อย
โอ้โห ระวังลูกอ่ะได้ไหมคะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมคะ
อ่า โอเคจะไหวอยู่แล้ว อืมทำเลย
โอเค
อ่า
อ่าทีนี้แกะด้านบน
เดี๋ยวด้านบน
แกะด้านบน อ่า ให้มัมมี่แกะ มันเป็นอันตรายมาก เป็นมีด
อ้าว
เอากล่องเล็กก่อนสิลูกทีละหนึ่งกล่องอ่ามาดูข้างใน
เหมือนกันลูก
คืออะไรอ่ะ
เหมือนกันทั้งกล่อง
อันนี้เหมือนกัน
นี่คือ
อันนี้แค่อีกสองกล่องเหมือนกันลูก
อ๋อพ่อซื้อมาสามเครื่อง
เปิดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เหมือนกันทั้งสามกล่องเลยลูกอ่ามาดูอ่าใช้ยกไหม
เนี่ย
เหม็นกลิ่นโฟมไหมอ่ามาดูดิอ่ายกโฟมขึ้นได้ไหมอ่ะ แกะออกมาดึง เจอยัง
เจอแล้ว
เจอเครื่องยังคะโอ้โห
ให้แม่ยกขึ้นมา
อ่า
โอ้ดูสิเนี่ย
นี่ใช่ดูเครื่องนี้
ว้าว
โอ้
ใช่ไหม
อันนี้ตัวเจไหม
อะไรนะคะ
เยี่ยมมากเลย
ตัวอะไรอยู่
แกะอันนี้ออกไปเลย
อ่าเครื่องฟอกอากาศอันนี้ชายดึงได้ไหมให้ให้
เนี่ย
แกะให้นิชาดึง
ชายอยาก ชายอยากดึงชายอยากช่วยอ่า
นิชาดึงออกมาโอเค
ระวังนะลูก
โอเค
ได้ไหม อ๋อสายอยู่นี่ลูกนี่ไงปลั๊กมันอยู่ตรงนี้
ปลั๊กอยู่ไหน แกะเลย นี่ลองแกะดู แกะข้างใน แกะได้ไหม อืม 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 นี่แกะแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ด้านนอกกรองหยาบ ด้านในมีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มีเม็ดคาร์บอน เม็ดคาร์บอนไว้กันกลิ่น แต่ว่าน่าจะช่วยอะไรไม่ได้เยอะ เพราะว่า ไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้ซื้อ เดี๋ยวไว้ซื้อมาเปลี่ยน ซื้อมาเปลี่ยนได้ข้างใน โอเค โอเค อ่ะ ราคาสี่เก้าเก้าก็คุ้มแล้ว อืม อืม ไม่ต้องทนุถนอมมาก ต้องกลัวพัง อืม นี่เท่านี้ อ่านิชารีวิว
เสียปั๊บ
อันนี้อะไรยังไงนะคะ
เสียปั๊บ
เสียบปลั๊กเด็กเสียบเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไฟตู
ไปดูต้องให้พ่อแม่เป็นคนเสียบใช่ไหมคะ
แล้วพูดจากคุณแม่คุณพ่อเสีย
ใช่ต้องให้คุณแม่คุณพ่อเสียบเด็กเสียบเองไม่ได้
โอเค เก่งมาก
อ่ามาลองเสียบกัน
อ่ะ ให้คุณแม่เสียบปลั๊ก
ไหนคุณแม่เสียบตรงไหนปลั๊กอยู่ไหนคะอ่ะปลั๊กอยู่ตรงนี้ได้เปิดสวิตช์หรือยังคะ
เนี่ย
เสียบเลย
เสียบเลยอ่ากดตรงไหน
อ่าโอเค ทีนี้
นี่กดตรงไหนคะเปิดไหมอ่าเปิดไหน
กดปุ่มเปิด นิชากด
นี่ค่ะกดสิคะลูก อ้าว
กดแรง
ไม่ออกเลยค่ะพ่อ
ๆ ฮะ
ไม่ออกค่ะ
อ่า ไม่ออกเหรอ
อืม
เรียบร้อย
อ้าว เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์นี่เองคุณพ่ออ่าใช้กดยัง
อ๋อ โอเค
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 นี่ไงไฟออกสีเขียวแล้วลูกนี่นี่ไฟอยู่นี่ลมเย็นไหม อ้าวทำไมลมออกข้างหลังอะคะพ่อ
ใช่ มันต้องออกข้างหลังกดฟอกอากาศ
แล้วมัน
โอเค
โอเค
โอ้ เสียงเงียบ อ่ะ ทุกคนเงียบนะ จะให้ฟังเสียงเครื่อง โอ้ เสียงเงียบมาก
เอาไว้ในห้องนอนได้ไหมคะ
มีโหมดนอนหลับด้วย
โอ้ยเงียบเลย
โอ้โหมดนอนหลับยิ่งเงียบ
เอาไปไว้ในห้องนิชาได้ ห้องอากาศสดชื่น
อันนี้ที่นอน
ใช่
โอเค เดี๋ยวคืนนี้เรามาลองเลย
เอาไว้ นอน เอาไว้ในที่นอนนิชาได้ไหมคะ โอเคนะ
นี่ลมมันจะเข้าตรงนี้ สองข้างนี้
อืม
เนี่ยลมมันจะเข้าสองข้างนี้
ดูรออยู่
แล้วแล้วทำยังไงแล้วให้อากาศแล้วแล้วให้อากาศในห้อง
แล้วลมก็ออกตรงนี้
โอ้โห ดีจังเลย
เอา อันนี้ เป็น มี
โอเค
มีต้องกัน
เดี๋ยวลองก่อน
คืนนี้ไปลองกันนะคะ
มี
คืนนี้ไปลองในห้องนิชาไหม
มี อันนี้มันจะเนื้อมันก็ มันเสียก็
โอเค หนึ่งเครื่องนะครับ ผมก็มาไว้ในห้องเครื่องเสียง เพราะว่าห้องนี้มันค่อนข้างจะ อ่อนไหวมาก มันก็จะมีพวก อิเล็กทรอนิกส์ มากมายนะครับ พวกนี้ก็ถ้าโดนฝุ่นแล้วมันอาจจะมีปัญหาได้ ก็เลยเอามาไว้หนึ่งเครื่อง ฟังก์ชันการทำงานนะครับ ที่เขียนว่ากำจัดควันเนี่ยมันจะแรงที่สุด นะครับ แล้วก็ มาฟอกอากาศก็จะปานกลาง ถ้านอนหลับก็จะเบาที่สุด นะครับ หลักการง่ายๆนะดูด นี่ฮะ ส่วนตัวตั้งเวลาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไง เพราะลองกดแล้ว ไม่มีหน้าจออะไรขึ้นเลย ก็ไม่เป็นไรฮะ คุ้มค่าราคานี้ สี่เก้าเก้า นี่ฮะ ลมมันจะออกด้านนี้ ที่เขาแนะนำก็คือไว้ตรงข้ามกับแอร์ แล้วก็ไว้ตรงข้ามกับแอร์ นะครับ
ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
สายสกุลยาค่ะ